แกงปลาดุกนะครับมือใหม่ก็สามารถทำได้ดูจบคลิปนี้ทำเป็นแน่นอนครับเริ่มจากการเตรียมปลาดุกนะครับขนาดไหนใส่ไหนก็ได้ตามชอบแล้วตามด้วยมะเขือเปราะกับมะเขือพวงพริกซอยกับกระชายซอยนะครับหลังจากนั้นตามด้วยนมคาร์เนชั่นนะครับแต่ขาดพริกไทยอ่อนนะครับไปตลาดลืมเราก็มาหั่นปลาดุกเลยครับเป็นชิ้นๆแบบนี้เทนมคาร์เนชั่นลงไปก้นหม้อแบบนี้ครับหลังจากนั้นนะครับตามด้วยพริกแกงนะครับใส่มากเผ็ดมากใส่น้อยเผ็ดน้อยนะครับตามชอบเลยหลังจากนั้นก็คนครับคนให้เข้ากันนะครับให้เกิดกลิ่นหอมของพริกแกงแล้วก็นมคาร์เนชั่นนะครับคล้ายๆการคั่วนะครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยจนมันผสมกันสีมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้นะครับคั่วไปเรื่อยๆจนมันเกิดเป็นสีส้มแบบนี้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะดูน่ากินมากๆเลยเติมน้ำนิดนึงครับแล้วก็รอจนมันเดือดนะครับพอมันเดือดนะครับเราก็เริ่มใส่เนื้อปลาดุกที่เราเตรียมไว้นะครับเอามาใส่ได้เลยนะครับในขั้นตอนนี้นะครับจะเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆตักเนื้อปลาดุกลงไปนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับเพื่อที่จะทำให้เนื้อมันสุกนะครับพอปลาดุกโดนกับพริกแกงที่เราผัดไว้นะครับมันก็จะซึมเข้าเนื้อมันก็จะทำให้มีรสชาติกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับเคี่ยวไฟอ่อนๆนะครับที่เห็นเยอะขนาดนี้อันนี้กินด้วยกัน3คนพ่อแม่ลูกกินทั้งครอบครัวเลยนะครับค่อยๆเคี่ยวค่อยๆผัดไปค่อยๆคลุกเคล้ากันไปครับให้เนื้อปลาดุกนะครับซึมเข้ากับเนื้อแกงนะครับจากนั้นก็รอให้มันเดือดนะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยสีสันแบบนี้เลยครับรอจนมันเดือดแล้วเราก็จะจากนั้นเราก็จะใส่พริกซอยกระชายซอยแล้วก็ใบมะกรูดนะครับอย่างที่เก่งบอกนะครับอันนี้คือขาดพริกไทยอ่อนนะครับไปตลาดไม่ได้ซื้อนะครับผัดวนไปนะครับให้มันถึงเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพริกกระชายใบมะกรูดผัดจนได้กลิ่นหอมเลยนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับน้ำนี่เติมตามใจชอบเลยนะใครอยากซดน้ำใครอยากเอาน้ำไปราดข้าวก็เติมได้ตามใจชอบเลยหรือใครอยากได้น้ำขลุกขลิกก็เติมนิดๆหน่อยๆได้เลยครับเตาที่ใช้เป็นเตาปิกนิกนะครับเอามาต้มพอน้ำเดือดแล้วเราก็บรรเลงการปรุงรสได้เลยครับเริ่มจากการใส่เกลือเพียงเล็กน้อยนะครับตามด้วยผงชูรสนะครับใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อนะครับต่อมาเป็นน้ำตาลนะครับอยากหวานอยากไม่หวานเติมได้เลยนะครับต่อมาเป็นซอสหอยนางรมนะครับอันนี้ก็เพิ่มความนัวเพิ่มความเข้มข้นของรสชาตินะครับพอซอสหอยนางรมเสร็จนะครับก็จะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับสูตรไหนก็ได้หรือจะเป็นซอสฝาเขียวนะครับแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะครับแล้วสูตรนี้ใครจะเติมน้ำปลาก็เพิ่มเติมได้เลยนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะครับแล้วก็รอให้มันเดือดอีกหนึ่งรอบนะครับจะพาไปดูตอนมันเดือดนะครับนี้เดือดปุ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 ดแบบนี้เลยพอเดือดเสร็จนะครับเราก็จะใส่มะเขือเปราะกับมะเขือพวงที่เราเตรียมไว้เลยครับจากนั้นก็ต้มต่อไปจนมะเขือสุกไปเลยนะครับแต่ว่าใช้เวลาไม่นานนะเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วมะเขือก็ถ้าใครอยากแบบว่าเปื่อยๆมากก็ปล่อยเวลาไปนิดนึงครับแต่ว่าเก่งเนี่ยไม่ได้ชอบแบบมะเขือเปื่อยๆเก่งชอบแบบกรุบๆนิดนึงนะครับนี่จากที่เราใส่มะเขือเปราะแล้วก็มะเขือพวงเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะมาใส่ใบโหระพากันเลยนะครับโอ้โหใกล้จะได้กินแล้วนะครับก็เหลือแค่ขั้นตอนใส่ใบโหระพาที่เราล้างไว้นี่ครับเอาไปใส่แบบนี้เลยพอใส่แล้วต้องทำยังไงใส่แล้วก็รอน้ำเดือดสักพักหนึ่งแล้วก็ปิดไฟได้เลยครับ หลังจากนั้นก็นำนมคาร์เนชั่นที่เหลือนะครับมาเทราดแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือเราปิดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เราก็จะเทราดลงไปแบบนี้แล้วก็คนๆให้เข้ากันนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับคอยดูนะสีน้ำแกงนะครับจะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองอ่อนนัวแบบนี้เลยนะครับเหมือนอารมณ์เหมือนเราใส่กะทิเลยแต่ว่าเราใช้เป็นนมคาร์เนชั่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแกงปลาดุกนะครับแกงปลาดุกของเราเป็นไงล่ะง่ายปะล่ะ สามารถทำกินทำตามกันได้เลยนะครับ นี่ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟได้เลยครับ น่ากินไหมล่ะทุกคนเห็นไหมทำตามกันได้ง่ายๆเลยไม่ว่าจะเป็นมือใหม่มือเก่านะครับ หรืออยากกินเมนูนี้ก็สามารถทำตามได้เลยครับ โอ้โหร้อนๆแบบนี้ไปดูกัน ชิมรสชาติเราจะบอกว่าอร่อยมากๆเลยกินกับข้าวสวยร้อนๆทุกคนโคตรโคตรโคตรอร่อยเลย เชื่อว่าทุกคนดูมาถึงตอนนี้คงหิวตามเก่งแล้วใช่ไหมล่ะถ้างั้นนะครับเราไปกินข้าวด้วยกันนะครับ กินข้าวกับแกงปลาดุกใส่นมคาร์เนชั่นแบบนี้เลยนะครับปลาดุกและกระดุกกระดิกเอามาผัดพริกอร่อยกินเน่ส่วนปลาดุกที่เหลือเมนูต่อไปว่าจะทำต้มหม้อปลาร้าปลาดุกนะครับแล้วเราค่อยมาติดตามกันตอนต่อไปว่าต้มปลาร้าปลาดุกจะเป็นยังไงยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับโอ้โหกินจนตอนนี้น้ำหนักขึ้นจะ70 โลแล้วทุกคนอ้วนมากๆเลยดูถึงตอนนี้ก็รีบไปหาอะไรกินนะน้ำลายไหลตามแล้วรู้นะ <laughs>